เรามีโอกาสที่จะมา ทำบุญบำเพิ่มพูน บุญบารมีของเราได้ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ ไม่รับนิมนต์ไปฉันที่อื่น พระจะต้องอยู่ญาติเพื่อให้ญาติโยมได้ พาลูกหลานมา ไหว้พระรับศีล ทำบุญให้ทานบำเพ็ญกุศลเพิ่มพูน บารมีของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะขึ้นชื่อว่าบุญแล้ว บัณฑิตทั้งหลาย มีความยินดีปรารถนา จะอยู่ไกลแสนไกลเท่าไรถ้าขึ้นชื่อว่าบุญแล้วก็ต้องพยายามทำจนได้ เพราะบุญเป็นชื่อของความสุขที่เราทั้งหลายต้องการ สุวรรณตาสุสรตาสุสันทานังสุรูปิตา อธิปัจจังปริวาโรสัพพะเมเตนะลภติ ท่านว่าโดยที่สุดผู้ที่เกิดมามีผิวพรรณสดใสก็เพราะด้วยบุญ สุวรรณตา สุสรตาผู้มีเสียงดีเสียงไพเราะ ก็เพราะเกิดมา ด้วยอาศัยบุญประชุมตกแต่ง สุสันทานัง มีองค์กาย สันฐาน บริบูรณ์ครบถ้วน เหมาะสมทุกอย่างก็ด้วยบุญ ผู้ที่จะได้เป็นใหญ่ มีคนเคารพนับถือกราบไหว้ก็เพราะด้วยบุญ คนที่ได้เป็น พระเจ้าจักรพรรดิราธิราช มีอำนาจ คนเคารพยำเกรงนำเครื่องสักการะบูชาในทิศต่างๆ ก็โดยอำนาจบุญกุศลอันนั้น ผู้ที่จะไปเกิดในสวรรค์ก็ได้โดยบุญ เพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายขึ้นชื่อว่าบุญเป็นชื่อของการกระทำความดี เพื่อเป็นคุณสมบัติของผู้กระทำเอง ไม่ใช่คนที่จะได้ดีจะต้องอาศัยสิ่งอื่น ดลบันดาลให้เราเป็นคนดี เป็นคนมีความสุขความเจริญโดยเราช่วยตัวเองไม่ได้ ขอให้คนอื่นช่วยดลบันดาลให้เราอย่างเดียว อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะเราไม่เป็นตัวของตัวเอง ส่วนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงสอน เราสามารถจะฝึกฝนอบรมแก้ไข ยกฐานะตัวของเราเองได้ไม่ต้องอาศัย สิ่งอื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นมาช่วยเหลือ คำว่าบุญนั่นก็คือผลิตออกจากจิตใจที่เราช่วยเราเองอบรมความดีในตัวของเราเองนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ท่านว่าทาน ทานถ้าพิจารณาถึงวัตถุแล้วเขาไม่เป็นบุญเป็นกุศลอะไร ถ้าจิตใจคนไม่เป็นบุญแล้วของต่างๆก็อยู่แต่ในบ้านในช่องในร้านในตลาดอยู่ในป่า อยู่ในที่อื่นทั้งนั้น ถ้าจิตใจเป็นบุญกุศลแล้วในสถานที่ก็กลายเป็นวัดไป มีพระเจ้าพระสงฆ์ไป มีการทนุบำรุงขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมา ก็เป็นรูปเป็นรูปธรรมขึ้นมา เราก็ได้บำเพ็ญคุณงามความดีตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ ท่านมาได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสสะอาด ตั้งอยู่ในศีลในธรรมอันดีงามรักษาดำรงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ให้เราทั้งหลายได้ศึกษาปฏิบัติรู้จักหนทางถูกทางผิด ไม่ใช่เฉพาะที่เราได้ตั้งขึ้นแล้วยังเป็นทางดีสำหรับลูกหลานเหลนของเราเป็นสถานที่ฝึกอบรมอีก เป็นประโยชน์ทั่วไปแก่สัตว์โลกได้สร้างความดี นั่นทำบุญเสียเปล่าได้อย่างไร เมื่อผลงานที่เรากระทำปรากฏมาเป็นความดีให้เราเห็นอยู่อย่างนี้ ส่วนสิ่งที่หมดไปก็จริงอยู่ถ้าคนไม่มีปัญญาสอดส่องพิจารณาเห็นว่าเอาอะไรไปทำแล้วหมดไป สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเขามองไม่เห็น ที่เกิดขึ้น เหมือนกับเรา ลงทุน ค้าขายเงินที่ลงทุนก็หมดไปจริงแต่วัตถุที่ผลิตออกมา เราประกอบเป็นผลกำไรขึ้นมาเพราะการลงทุน ไม่ว่าทำอะไรต้องเสียสละ เหมือนการศึกษาเล่าเรียน พ่อแม่หาเงินหาทองมาอะไรก็ทุ่มเทให้ลูกลูกเรียนหนังสือหมดไปหมดไป ถ้าเรามองดูแต่สิ่งที่หมดไปเหมือนกับไม่ได้อะไร แต่เราได้ความรู้ได้สติได้ปัญญาได้วิชาความรู้จากการเรียนขึ้นมาแล้วอันนี้เป็นสมบัติของจิตใจขึ้นมาแต่ก่อนเป็นสมบัติเงินทองเงินตราเป็นของภายนอก มันหมดได้สิ้นได้ แต่กลายมาเป็นสมบัติของจิตใจความรู้ล่ะไปอยู่ที่ไหนเราก็ใช้ความรู้ของเราผลิตผลออกมา ได้ทำการงานที่ดี ทำให้เรามีความเจริญในชีวิตเพราะความรู้ดีผลิตผลดีทำให้บ้านเมืองเจริญมีความสุขนะสมบัติของใจ ไม่ได้สูญเปล่าทั้งทางธรรมก็เหมือนกัน ทำไปแล้วไม่สูญเปล่า ได้ความดีที่ปรากฏขึ้นเป็นสมบัติทางจิตใจของเรา การรักษาศีลที่เป็นบุญก็ไม่ใช่อื่นไกลเพื่อเรามารักษากายรักษาวาจาตลอดถึงอบรมจิตใจของเรา การเราทำกายที่ดีที่ถูกต้องเป็นคนที่มีคุณค่าประโยชน์ อย่างสูงสังคมรับรองรับประกันบุคคลผู้สะอาดผู้ประพฤติดีใครๆก็รู้ใครๆก็เห็น ใครๆก็ได้สัมผัสสัมพันธ์อยู่ร่วมกัน ถ้าใครมาตำหนิติเตียนกับเพื่อนฝูงที่ประ